สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งช่วงที่ผมภาคภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับนั่นก็คือช่วงวิถียั่งยืนความยั่งยืนของภาคการเกษตรที่มีมากมายให้ทุกคนได้รับรู้กันวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าสู่กันฟังด้วยไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของผลไม้แน่นอนว่าหลายๆท่านนะคะน่าจะนึกถึงทุเรียนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาผลไม้ไทยค่ะและแน่นอนนะคะว่าทุเรียนเองก็ไม่ได้เป็นที่นิยมแค่ในประเทศไทยเรานะคะแต่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติแล้วก็มีการส่งออกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสิ่งที่ตามมาที่น่าสนใจก็คือเรื่องของมาตรฐานสินค้าค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกการส่งออกมีมาตรฐานในการควบคุมให้ทุเรียนไทยส่งออกนอกได้อย่างมีความภาคภูมิใจในเรื่องของคุณภาพอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะคะจากทางด้านของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช.ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านชัยวัฒน์โยธคนท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณปีใหม่ครับแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านเรื่องของทุเรียนต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อมากๆแต่นอกเหนือจากเรื่องที่ดีแล้วเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ได้ยินข่าวมาก็คือเรื่องของปัญหาที่ทางเกษตรกรเนี่ยค่ะมีการตัดก่อนกำหนดแบบนี้มีการส่งผลกระทบต่อมาตรฐานทุเรียนไทยเราบ้างไหมคะท่าน
การตัดทุเรียนนะครับในระยะที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของคุณภาพนะครับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพเพราะว่าทั้งในแง่ในเรื่องของสีกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตัดแล้วก็ทุเรียนยังอ่อนอยู่เนี่ยแม้ว่าจะไปบ่มให้สุกแล้วก็ตามเนี่ยรสชาติสีก็จะจืดๆนะครับออกขาวๆซีดๆแล้วก็ไม่อร่อยนะครับซึ่งการทำเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำลายชื่อเสียงของทุเรียนของเราซึ่งถือว่าเรียกว่าเป็นราชาของผลไม้เนี่ยให้ด้อยค่าลงมานะครับอันนี้ก็ต้องฝากนะครับว่าไม่ควรทำนะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยกำเนินการหลายภาคส่วนนะครับว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่กรมส่งเสริมการเกษตรที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องผู้ปลูกทุเรียนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรมวิชาการเกษตรเองแล้วก็มกช.เองก็ตามเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำนะครับหลักเบื้องต้นในส่วนของพี่น้องผู้ปลูกทุเรียนนะครับคือในเรื่องของการที่นับอายุดอกบานนะครับจนถึงที่เราจะตัดเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรนะครับก็มีคำแนะนำอย่างเช่นหมอนทองนะครับควรจะตัดประมาณ105วันถึง120วันหลังดอกบานนะครับชะนีก็อยู่ที่95ถึง100วันแล้วก็ก้านยาวอยู่ที่110วันถึง 120 วันเป็นต้นนะครับส่วนพันธุ์อื่นก็จะมีรายละเอียดนะครับซึ่งทางเจ้าที่เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอก็จะไปให้คำแนะนำตอนนี้อย่างกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะมีการให้บริการนะครับโดยตรวจก่อนตัดถ้าพี่น้องเกษตรกรคิดว่าเอ๊ะของสวนตัวเองเนี่ยมีทุเรียนเหมาะสมที่จะตัดแล้วเนี่ยก็แจ้งเจ้าที่เจ้าที่ก็ไปเก็บตัวอย่างทุเรียนนะครับแล้วก็มาตรวจก่อนว่าได้ที่หรือยังอันนี้ก็จะช่วยบริการพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจ
อืม ค่ะ
ว่าอยากจะตรวจเองเจ้าที่เขาก็จะสอนให้เพื่อตรวจคัดกรองในพื้นที่เองก่อนที่จะเอาไปขายอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาดังกล่าวนะครับในเรื่องนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะแสดงว่ามาตรฐานของทุเรียนเองเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวเราไปดูตั้งแต่ตอนผลิตเลยถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกการตัดต่างๆแล้วแบบนี้เรื่องของปัญหาการตัดก่อนกำหนดเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมีมานานหรือยังคะท่าน
ใช่ครับ ครับ คือจริงๆเมื่อก่อนอาจจะปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยการตัดตอนต้นฤดูก็จะได้ราคาสูงพอช่วงฤดูที่ออกเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ราคาตกแต่ช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากเรายกระดับทั้งคุณภาพทุเรียนเองก็ตามแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีการส่งออกได้นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้ความต้องการของทุเรียนมากขึ้นพี่น้องเกษตรกรเองก็ตามหรือว่าผู้ส่งออกเองก็ตามก็มีการให้ความรู้แล้วก็มีการคัดกรองในเรื่องนี้ปัญหาในเรื่องของทุเรียนอ่อนเนี่ยใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยลองถึงปีนี้ก็จะลดต่ำลงมาอย่างมากนะครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะเมื่อเกษตรกรมีความเข้าใจแล้วเรื่องของปัญหาการตัดก่อนกำหนดก็น้อยลงนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องของเกษตรกรเองการให้ความรู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากแบบนี้ทางมกอชเรามีการไปส่งเสริมเกษตรกรในด้านไหนบ้างคะท่าน
ครับ ครับจริงๆเนี่ยในส่วนของมกช.เองก็จะมีการออกมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
เพื่อไปเป็นคำแนะนำของพี่น้องเกษตรกรก็เริ่มจากมาตรฐานที่สวนเลยก็คือมาตรฐาน GAP หลักการของเราคือ1สิ่งที่เรากำหนดเนี่ยก็จะช่วยในการลดในส่วนของท่านโรคพืชหรือแมลงศัตรูพืชในสวนนะครับแล้วก็แนะคำแนะนำเพื่อจะให้ทุเรียนที่ได้มีความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นการให้คำแนะนำในเรื่องว่าต้องใช้ปุ๋ยยังไงใช้สารเคมีต่างๆต้องใช้ช่วงไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่นะครับที่เหมาะสมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับผู้บริโภคนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เพิ่มผลผลิตที่สวนนะครับต่อมาก็คือในเรื่องของเรื่องล้งทุเรียนที่จะรับซื้อนะครับอันนี้เราก็มีมาตรฐานในการตรวจแล้วก็การรับผลทุเรียนนะครับซึ่งล้งเองก็ต้องมีนักคัดนักตัด
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการตรวจคัดกรองเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้ง
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าล้งว่าได้เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยตรงตามมาตรฐานของแต่ละสายพันธุ์หรือไม่อันนี้ก็จะช่วยในส่วนของทุเรียนนะครับต่อมาอีกเรื่องนึงคือเรื่องผลทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียนมีลักษณะยังไงผิวเป็นยังไงน้ำหนักของแต่ละสายพันธุ์อยู่ระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงได้มาตรฐานนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งแต่ละสายพันธุ์เป็นอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ให้ในการอำนวยความสะดวกในการซื้อขายในการที่จะไม่ถูกกดราคา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับอีกอันนึงก็คือมาตรฐานของการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีในเรื่องของความปลอดภัยว่าทำทุเรียนแช่เยือกแข็งเป็นอย่างไรในส่วนการที่จะส่งเสริมอะไรต่างๆเราก็จะมีหลักสูตรการให้ความรู้ความเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์หรือลงไป
ค่ะ อืม
อบรมในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ในส่วนของกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมเกษตรก็จะเป็นหน่วยที่บูรณาการกันในการที่จะเข้าไปขับเคลื่อนในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ แบบนี้เรามีความเข้มงวดในเรื่องของข้อกำหนดหรือว่าบทลงโทษอะไรไหมคะท่าน
ครับในส่วนของการบังคับใช้หรือมีโทษอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือในส่วนของมาตรฐานที่ลงนะครับก็คือมาตรฐานการตรวจแล้วก็รับผลทุเรียนอันนี้ก็จะมุ่งเน้นเรื่องนอกจากจะดูเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ยังดูในเรื่องของความแก่ความอ่อนของทุเรียนต้องได้มาตรฐานต่อมาก็คือในเรื่องมาตรฐานบังคับอีกหนึ่งที่มีโทษนะครับก็เรื่องมาตรฐานเรื่องการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็งครับอันนี้ถ้าเกิดไม่ได้ทำตามข้อกำหนดเนี่ยก็ต้องมีโทษนะครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการส่งออกบ้างค่ะท่านปกติแล้วไทยเรามีการส่งออกทุเรียนไปที่ไหนบ้างคะ
ครับส่วนใหญ่นะครับก็ลูกค้าหลักก็จะเป็นในส่วนของจีนนะครับเป็นลูกค้าหลักเลยนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยทุเรียนที่ออกไปจีนเนี่ยมูลค่าปีละแสนกว่าล้านนะครับต่อ้ปีนะครับแล้วก็ในการที่เราส่งออกนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการควบคุมมาตรฐานนะครับเริ่มตั้งแต่ต้องมีสวนที่จะส่งออกได้เนี่ยต้องได้รับ
ค่ะ อืม โอ ค่ะ
GAP นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของโรงคัดแยกโรงบรรจุก็คือโรงเนี่ยต้องได้รับมาตรฐานนะครับตามมกช.กำหนดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่มาตรฐานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานที่โรงเองก็ตามหรือที่สวนเองก็ตามเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยเราต้องส่งให้ทางการจีนเพราะไม่งั้นถ้าไม่มีอยู่ในชื่อที่รับรองเนี่ยก็ไม่สามารถส่งออกได้นะครับในเรื่องนี้ครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็คือต้องมีรายชื่อมีสถานที่ชัดเจนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของนอกจากรสชาติอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าในต่างประเทศแล้วก็ทางการเองของแต่ละประเทศให้ความสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะทุกประเทศก็ต้องการปกป้องแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคภายในประเทศตัวเองเพราะว่าถ้าได้รับอาหารที่ไม่ปลอดภัยก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพของคนในประเทศนะครับอาจจะส่งผลต่อในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพอันนี้ทุกประเทศก็จึงมีความเข้มงวดดังนั้นก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเองก็ตามหรือผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้ว่าจะเป็นล้งเองก็ตามหรือผู้ส่งออกเองก็ตามนะครับพวกเราต้องช่วยกันทุกภาคส่วนในการที่จะผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพมีได้มาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคครับ
อืม ค่ะ ค่ะแสดงว่าเรื่องของการค้าการส่งออกทุเรียนไทยเราในเรื่องของการค้ากับต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังคงอยู่อันดับต้นๆถูกต้องไหมคะท่าน
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็จริงๆทุเรียนจะเป็นผลไม้อยู่ในเขตอาเซียนเราเนาะประเทศก็มีมาเลเซียมีเวียดนามมีกัมพูชามีอินโดนีเซียและมีไทยนะครับตัวหลักๆซึ่งจริงๆกระบวนการปลูกการผลิตอะไรของเราเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าเราเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วทีนี้ก็ยังมีแนวความคิดว่าเราจะทำยกระดับให้ดีกว่าเดิมตอนนี้ทุกประเทศมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
GAP เหมือนกัน
อื
แต่เราจะทำ BAP เป็น Best Agricultural Practice อันนี้เรากำลังอยู่ระหว่างกระบวนการที่จะทำที่จะบ่งบอกถึงทุเรียนไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริงครับ
อา อืม ค่ะ นี่ก็คือดีอยู่แล้วก็ยิ่งล้ำดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของมกอชที่ยังคงคุ้มครองนะคะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลมาตรฐานสินค้าเกษตรและก็อาหารแห่งชาติเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงหรือผู้ส่งออกเองก็ตามหรือผู้ค้าในประเทศเองก็ตามนะครับในปัจจุบันเนี่ยเรื่องความปลอดภัยด้านอาหารถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะเราต้องรับประทานอาหารไม่ว่าพืชผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นประจำทุกวันดังนั้นเนี่ยต้องช่วยกันในการที่จะ1ตั้งแต่เลี้ยงหรือปลูกเพาะปลูกอะไรก็ตามต้องได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของการคัดแยกการบรรจุหรือการไปแปรรูปอะไรต่างๆก็ขอให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้การค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นจะเป็นการปกป้องแล้วก็คุ้มครองความปลอดภัยด้านอาหารสำหรับผู้บริโภคได้อีกด้วยครับ
ค่ะฟังแบบนี้ก็อุ่นใจได้เลยนะคะพี่น้องประชาชนนะคะว่าทางมกอชของเราก็ยังมีการคอยควบคุมนะคะเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรรวมไปถึงอาหารต่างๆที่เราจะมีการบริโภคเข้าไปรวมไปถึงนอกจากนั้นก็คือเรื่องของทุเรียนแน่นอนว่าจะเป็นราชาผลไม้ไทยที่มีการส่งออกได้มากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
และนี่แหละครับคือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเรื่องราวของภาคการเกษตร ทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร และเรื่องราวของภาครัฐที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันอาทิตย์นั่นเองนะครับชื่นชอบรายการเราฝากติดตามด้วยนะครับผมทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว นี่คือรายการเกษตรนิว 32 วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ